ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ขอบพระคุณครับคุณแม่ ขอมือนู้นเหรอแม่ แม่เอ๋ฝากมาแม่เก๋ วันนี้ทอดปลาสลิดมาเปล่า นะ เดี๋ยวไปเจอกันจ้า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 ขอบคุณครับแม่ ยาวไปยาวไปเวลามีจำกัด มา หอมมาลาย <laughs> มาจากเจ้า ขอบคุณครับเร็วแล้วนะแม่มา อ่ะ เจ๊เตรียมตัวเลยเจ๊หนูจะได้ชื่อเจ๊แล้วนะ เจ๊หมิวเจ๊หมิว เจ๊แอลเหรอแม่ไอ้น้องแอลสิขับรถสองแถวส่งแอลเรียมรามขอบคุณครับขอบคุณครับแม่จังหวะนี้ต้องเร่งหน่อยนะ เขาดาว20 วิ19 18 17 16 15ขอบคุณมากครับแม่14 13ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 2 2 2ยังหนึ่งไม่ได้เพราะว่าเงินยังไม่เข้าคอครับ หนึ่งได้แล้วครับ โอเค ครับผมเดี๋ยวพบกันต่อนะฮะกับเซลฟี่ก่อนมา เดี๋ยวมาอีกจ้า มา ขอเซลฟี่ เซลฟี่กับที่นี่นะจ้า มา หนึ่งสองสาม อีกทีครับหนึ่งสองสาม เลิศ ไป โอเคครับเดี๋ยวพบกับพี่สาวคนสวยผมต่อเลยครับพี่หมิวเขมจิราครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณสำหรับมาลัยด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผมน้องลีโอไมค์หมดหนี้นะครับ วันนี้รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะที่ได้มา ที่นี่นะฮะเพราะว่าที่นี่ก็เป็นเหมือนว่าใกล้ๆบ้านผมเหมือนกัน นะครับผมสวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับผมสวัสดีบ้านน้องลีโอนะฮะไหนขอเสียงบ้านน้องลีโอหน่อยฮะ น่ารักมากอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับไหนขอเสียงบ้านพี่ซันหน่อยฮะ บ้านพี่ฟอร์ม บ้านพี่หมิว และบ้านพี่ไรอันฮะ โอ้โห ดังสนั่น ขอบคุณครับวันนี้รู้สึกดีใจนะครับผมที่ทุกคนมาร่วมสนุกและก็มาม่วนไปกับพวกเรานะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สักครู่นะฮะอ่ะคล้องคอนะสวัสดีครับใส่มือด้วยนะเอาทุกอย่างเลยนะแม่นะ อะไรนะฮะ อะไรนะ อะไรนะ
ยายเพ็ญนครพนมค่ะ
ยายเพ็ญนครพนม โอ้ยมาไกลเลยนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ เอาวันนี้ทุกคนสนุกกันไหมฮะ อันไหนขอเสียงคนสนุกหน่อยฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเจ็บคอไหมครับเมื่อกี้เนี่ย ไม่เจ็บนะ จากนครศรีธรรมราชเลยนะแม่มาไงนะฮะแม่มายังไงฮะ
เอาแม่เพนค่ะ
อะไรนะฮะ โอ้ยขอบคุณมากๆนะวันนี้มาให้กำลังใจกันนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เป็นยังไงฮะเพลงที่ผ่านมานะครับผมทุกคนสนุกกันไหมฮะ สนุกนะฮะถือว่าเมื่อกี้ พักแล้วกันนะพักหายเหนื่อย นะครับผม ขอเพลงได้ไหมเพลงอะไรฮะ ยังฮักคือเก่าโอ้ได้เลยครับแม่ไว้ฟังงานหน้านะครับผม ครับ ฟังได้แม่ผมร้องให้ฟังได้แต่งานหน้านะแม่นะงานหน้าเลยนะแม่ <laughs> อุ้ยให้เงาะด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับเอาแบ่งกันกินนะแบ่งกันกินเลยนะ ช่วยกันนะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะฮะ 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 สตังค์ไม่แบ่งหรอแบ่งแต่เงาะ แม่มาเอานี่มาคืนแล้วอะ <laughs>